ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง ดร.เส่ง Amulet นะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับมีดนะครับ ขนาดสาลิกา 1.5 นิ้ว มีดวัดวาระปกติ แล้วก็ในส่วนของมีดขนาด 2.5 นิ้วนะครับ นะครับ ปี 2560 นะครับ ทั้ง 2 ขนาดนี้นะครับ เป็นปี 2560 ทั้งคู่เลย แต่สิ่งที่ผมจะมาให้ดูอย่างหนึ่งก็คือว่าลายตอกนะครับที่พิเศษนะครับ ก็คือว่านะครับสองเล่มนี้นะครับ มีการตอกโดยใช้คำว่า ล.ป.พัฒน์แบบนี้ครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ล.ป.พัฒน์ ล.ป.พัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ มีดแบบนี้สร้างน้อยนะครับ เท่าที่ทราบมาน่าจะมีประมาณ 96 เล่มเท่านั้น เนื่องจากว่านะครับ เป็นการตอกนะครับ เพื่อนะครับให้เกิดความแปลกใหม่ ลวดลายแปลกใหม่ แล้วก็หลวงพ่อท่านอายุวัฒนมงคล 96 ปีหรือ 8 รอบนั่นเองนะครับ ก็จะมีลายที่ตอกเป็น 96 ปีด้วยนะครับ ช่างก็เลยต้องการตอกให้เกิดความแตกต่าง หรือเป็นมีดยุคต้นๆ ปีนะครับ 2560 นั่นเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างหายากเลยนะครับ โค้ดนะครับ เป็นโค้ดพัดลายเซ็นแบบนี้นะครับ ทั้ง 2 เล่มนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เป็นการศึกษานะครับ ในส่วนของโค้ดแบบนี้นะฮะ โค้ดแบบนี้จดจำไว้ให้ดีนะพี่ๆ ทุกท่าน ปัจจุบันเนี่ยมีดปี 2560 เนี่ยค่อนข้างจะหายากพอสมควรเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือโค้ดปี 2560 นะครับ ลายตอกแบบนี้นะครับ ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ เป็นโค้ดแบบนี้นะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ครับ ก็นะครับ ถือเป็นนะครับ อีกลายหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างมีความหายากพอสมควรเลยนะครับ ก็พี่ๆ ท่านใดมีอยากแบ่งบูชานะครับ หรืออยากบูชาก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้แล้วนะครับ ฝากขอบพระคุณพี่ๆ ทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตลอดเลยนะครับ ก็ฝากพี่ๆ นะครับ ที่เข้ามาใหม่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจของผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ส่วนนะครับ กระดาษด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นวิธีการนะครับ ใช้นะครับ กำกับนะครับ หรือใช้มีดหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็เป็นคาถาที่จำไม่ยากนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็คือดึงมีดออกจากฝักนะครับ เอามือลูบคมมีดนะครับ แล้วก็กล่าวว่า เหมันตระภาคิมหันนะครับ แต่ว่ากล่าวนะโมสามจบก่อนนะฮะ ส่วนนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือเอามือลูบสันมีดแล้วภาวนาว่านะครับ ทีมะสังอังขุนะครับ อันนี้ก็นะครับ ถือเป็นคาถาที่ใช้กำกับเวลาใช้มีดนะครับ ก็คือลูบคมมีดแล้วก็ลูบสันมีดนะครับ กล่าวตาม นะครับ บทสวดนี้นะครับ เพื่อเป็นการใช้มีดหลวงพ่อนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ